ในบทเพลงเจ้าตาก ซึ่งถูกแต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นบทเพลงที่โด่งดังและได้รับความนิยมมากในหมู่นักฟังเพลงชาวไทยในบางส่วนของเนื้อเพลงนั้นกล่าวว่า แผ่นดินไทยดานเดือดทัพข้าศึกรุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเลิงโลกีเป็นหลัก นักรบกลายเป็นศพพบกับความปลาชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้แหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์ในเนื้อเพลงนั้นกล่าวออกได้เป็นสองส่วนคือ หนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินซึ่งน่าจะหมายถึงพระเจ้าเอกทัศน์ในขณะที่กองทัพพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้สนใจบริหารในกิจการบ้านเมืองมัวแต่หลงไหลในอิสตรีเป็นหลักจนเป็นเหตุให้เสียกรุงประเด็นที่สองพญาตากในขณะนั้นทนไม่ได้ จึงหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาด้วยการแหกวงล้อมของกองทัพพม่าออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์ คราวนี้เราลองมาดูหลักฐานซึ่งถือว่าสำคัญมากทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นจดหมายของพระยาพิพัฒนโกษาพระคลังคนแรกในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมีไปถึง Supreme Government แห่งปัตตาเวีย เป็นการกล่าวถึงเหตุแห่งการออกจากกรุงศรีอยุธยาของพญาตากการรื้อฟื้นบ้านเมืองขึ้นมาใหม่และเชิญชวนให้บริษัทอีสต์อินเดียฮอลันดากลับมาตั้งห้างในกรุงธนบุรีและเนื้อความบางส่วนของเอกสารฉบับนั้นกล่าวว่า ขอชี้แจงในเบื้องแรกว่าเมื่อพม่าผู้เป็นศัตรูได้ยกทัพเข้ามาทำสงครามกับสยาม พระเจ้าอยู่หัวพระเจ้ากรุงสยามโปรดให้ขุนนางนามว่าพระยาตากไปยังเมืองจันทบูรเพื่อรวบรวมกำลังพลกลับมาช่วยกรุงสยาม แต่ก็ไม่ทันการกรุงสยามได้พ่ายแพ้ต่อศัตรูก่อนและกษัตริย์กับทั้งพระราชวงศ์รวมทั้งขุนนางและข้าราชบริพารทั้งมวลหากไม่ถูกสังหารก็กระจัดพลัดพรากไปเหตุนี้แผ่นดินจึงล่มจมลงและจะหาผู้ใดมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการปกครองได้นอกจากพญาตากที่กล่าวถึงข้างต้น จากหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ชี้ชัดเจนว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้หนีไปเมืองจันทร์แต่อย่างใดแต่ไปตามคำสั่งของพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้ากรุงสยามซึ่งหมายถึงพระเจ้าเอกทัศน์ท่านไม่ได้มัวแต่ลุ่มหลงอิสตรี ทุกฝ่ายพยายามหาทางแก้ไข พญาตาก ถูกกำหนดให้เดินทางไปยังเมืองจันทบูรณ์เพื่อรวบรวมกำลังพลกลับมาช่วยกรุงศรีอยุธยาแต่การรวบรวมกำลังพลนั้นต้องใช้ระยะเวลาและระหว่างที่รอกำลังเสริมอยู่นั้นกรุงศรีอยุธยาต้านทานไม่ไหว จึงพ่ายแพ้ให้กับพม่าไปเสียก่อน นอกจากนี้ในพงศาวดารฉบับหอแก้วและคองบองของพม่าได้บรรยายภาพให้เห็นว่าในสงครามครั้งนี้ผู้ปกครองกรุงศรีอยุธยาเองก็ได้เตรียมการ และกระทำการรบอย่างเข้มแข็งมิได้เหลวไหลอ่อนแอ เพื่อให้ท่านผู้ชมมองเห็นภาพในมุมกว้างของการเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สองนี้เราลองมาดูการตระเตรียมการของฝ่ายตรงข้ามดูบ้างเหตุการณ์นั้นเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด พระเจ้ามังระซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ที่สองในจำนวนหกพระองค์ของพระเจ้าอลองพญาปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โกนบอง ได้ขึ้นเป็นพระเจ้าอังวะพระองค์ที่สามของราชวงศ์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก พระเจ้ามังระมีความสามารถไม่ธรรมดาเริ่มออกรบครั้งแรกตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีพออายุ สิบเจ็ด ปีก็แสดงความสามารถเป็นผู้นำทัพเข้ายึดกรุงอังวะจากทหารมอญทั้งที่ท่านมีกำลังพลน้อยกว่าและในคลิปวิดีโอตอนที่แล้วที่มีชื่อว่าพระเจ้าตากสินมหาราชในการยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาครั้งก่อนนั้นพระเจ้ามังระต้องสูญเสียพระราชบิดาไปในคราวนั้นด้วย หลังจากตระเตรียมการมาได้เป็นเวลาห้าปีพระเจ้ามังระตัดสินพระทัยเริ่มการสงครามกับอาณาจักรอยุธยาใหม่อีกครั้งในการศึกครั้งนี้พระองค์ได้เลือกเนเมียวสีหบดีและมังมหานรธาเป็นผู้บัญชาการร่วมกันในการรบ เนเมียวสีหบดีนั้นนำเส้นทางการรุกรานทางทิศเหนือโดยมีกำลังพลถึง สองหมื่น นายงานของพวกเขานั้นง่ายขึ้นเมื่อเริ่มต้นจากลัดลาวทางเมืองเวียงจันทน์นั้นยินยอมเป็นเมืองขึ้นของพม่าโดยไม่มีการสู้รบเลยส่วนหลวงพระบางนั้นมีการขัดขืนแต่ทัพเนเมียวสีหบดีสามารถยึดได้อย่างง่ายดาย ภายในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด นั้นพม่ามีอำนาจควบคุมอย่างสมบูรณ์ตามชายแดนทิศเหนือของอาณาจักรอยุธยาทั้งหมด จากนั้นเนเมียวสีหบดีเคลื่อนทัพลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยามุ่งสู่กรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าใช้เวลาในการเคลื่อนทัพนับสิบเดือนโดยเดินทัพมาถึงชานกรุงเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า และเคลื่อนมาบรรจบกับทัพของมังมหานรธาจากนั้นทัพพม่าก็เริ่มการปิดล้อมกรุงศรีอยุธยา ส่วนฝ่ายกองทัพของกรุงศรีอยุธยาที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์โปรดเกล้าให้ออกไปรับศึกนั้นพ่ายแพ้ถอยทัพกลับมายังกรุงศรีอยุธยาจนเป็นเหตุให้กองทัพพม่ายกทัพเข้าประชิดพระนครในเวลานั้นสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์ให้นิมนต์พระราชาคณะจากวัดต่างๆนอกพระนครให้เข้ามาอยู่ภายในพระนครศรีอยุธยาซึ่งรวมถึงเจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งทรงพระผนวดเหล่าขุนนางและราษฎรพากันไปกราบทูลให้ลาพระผนวดเพื่อมาช่วยรบกับพวกพม่าแต่เจ้าฟ้าอุทุมพรทรงไม่ยอมลาพระผนวดในครั้งนี้แม้เหล่าราษฎรจะเขียนหนังสือใส่บาตรจนเต็มตอนที่ท่านออกบิณฑบาตท่านก็ไม่ยอม ในพระราชพงศาวดารพม่ากล่าวไว้ว่ามีขุนนางและเหล่าข้าราชการและชาวกรุงศรีอยุธยาหลบหนีเล็ดลอดออกไปจากพระนครเป็นจำนวนมากก่อนที่จะเกิดการเสียกรุงนอกจากนี้ในจดหมายเหตุโหรตำราพญาโหราธิบดีเถื่อนเจ้ากรมโหรหลวงกล่าวว่าศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีระกาเศษสามไอ้พม่าล้อมกรุงชนออกฝีตายมากแล การที่เจ้าฟ้าอุทุมพรทรงไม่ยอมลาพระผนวดนับว่ามีผลต่อขวัญและกำลังใจต่อไพร่พลและอาณาประชาราษฎร์เป็นอย่างมากเพราะทุกคนทราบดีว่าเจ้าฟ้าเอกทัศน์นั้นไม่มีความเชี่ยวชาญในการรบเพราะการถูกปิดล้อมนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะในครั้งก่อนนั้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง เมื่อพระเจ้าอุทุมพรมาบัญชาการรบก็สามารถต้านทานทัพของพม่าได้จนล่าถอยกลับไปการที่ท่านนั่งดูเหตุการณ์อยู่เฉยๆเป็นเวลาถึงสิบสี่เดือน จนกระทั่งเสียกรุงไปต่อหน้าต่อตานั้นจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงจากคำครหาได้ ฝ่ายพม่าเองก็สูญเสียเมื่อมังมหานรธาแม่ทัพใหญ่เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตลงในค่ายสีกุกเนเมียวสีหบดีจึงเป็นแม่ทัพใหญ่แทนเนเมียวสีหบดีนั้นเร่งการโจมตีด้วยการตั้งค่ายณวัดกระซ้ายวัดพลับพลาชัยวัดเต่าวัดสุเรนวัดแดงโดยปลูกหอรบขึ้นทุกๆค่ายเอาปืนใหญ่ปืนน้อยขึ้นระดมยิงจะเห็นได้ว่าพม่านั้นใช้วัดเป็นจุดยุทธศาสตร์เพราะสิ่งปลูกสร้างในบริเวณวัดนั้นมีความคงทนแข็งแรงกลายเป็นฐานตั้งปืนใหญ่ให้กับทหารพม่า ระดมยิงเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาด้วยยุทธวิธีและการตั้งรับเพียงอย่างเดียวสุดท้ายแล้วในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสาามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาก็แตก พม่าได้เผาทำลายเมืองและกวาดต้อนผู้คนไปยังค่ายพม่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์นั้นสวรรคตระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินหนีออกจากพระนคร ในพงศาวดารของพม่าระบุว่าได้เกิดความสับสนระหว่างการหลบหนีในเหตุการณ์กรุงแตกพระเจ้าเอกทัศน์จึงถูกปืนยิงสวรรคตที่ประตูท้ายวังส่วนคำให้การของแอนโทนีโกยาตันตำแหน่งหัวหน้าฝรั่งต่างด้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด มีใจความว่ากษัตริย์องค์ที่สูงวัยซึ่งน่าจะหมายถึงพระเจ้าเอกทัศน์ได้ถูกลอบปรงพระชนโดยชาวสยามเช่นเดียวกัน ในขณะที่เนเมียวสีหบดีกำลังทำสงครามกับอยุธยานั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่กองทัพต้าชิงของจักรพรรดิเฉียนหลงเห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะที่จะเข้าทำลายกรุงอังวะในการบุกของกองทัพต้าชิงในครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนั้นพระเจ้ามังระสามารถที่จะรับมือได้การสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างราชวงศ์ชิงของจีนและราชวงศ์โกนบองของพม่าซึ่งกองทัพจีนภายใต้จักรพรรดิเฉียนหลง เปิดการรุกรานพม่าสี่ครั้งด้วยกันระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ถึง สองพันสามร้อยสิบสอง ถึงอย่างไรก็ตามสงครามเหล่านี้ได้ฆ่าชีวิตทหารจีนไปกว่า เจ็ดหมื่น นายรวมทั้งสูญเสียผู้บังคับบัญชาการรบไปถึงสี่นาย จักรพรรดิเฉียนหลงได้ส่งทหารจากแปดกองธงอันเกรียงไกรเข้าทำลายพม่าแต่ก็ต้องผิดหวังทุกครั้งและในการบุกครั้งที่สี่จักรพรรดิเฉียนหลงได้เรียกเสนาบดีระดับสูงให้มารวมตัวกันครั้งใหญ่ที่สุดในยุคของพระองค์โดยในการบุกพม่าเป็นครั้งที่สี่นี้จักรพรรดิเฉียนหลงได้ทำพิธีส่งกองทัพนี้อย่างยิ่งใหญ่กองทัพนี้ประกอบไปด้วยกำลังพลจากแปดกองธงและกองธงเขียวในครั้งนี้กองทัพต้าชิงสามารถรุกเข้าไปในดินแดนของพม่าได้ลึกพอสมควร และนั่นเป็นสาเหตุให้กองทัพของเนเมียวสีหบดีเร่งระดมยิงปืนใหญ่อย่างไม่คิดชีวิตเข้าใส่กรุงศรีอยุธยา เพื่อปิดศึกนี้ให้เร็วที่สุดและนั่นก็เป็นสาเหตุว่าเมื่อพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วทำไมจึงจุดไฟเผาทำลายทั้งหมด ทั้งนี้ก็เพราะพม่าเองที่เมืองอังวะก็ถูกรุกรานด้วยกองทัพของต้าชิง จะมีประโยชน์อันใดหากยึดกรุงศรีอยุธยาได้แต่เมืองอังวะถูกตีแตก เมื่อมีเหตุการณ์บีบบังคับทำให้พม่าไม่สามารถอยู่ครอบครองอยุธยาได้จึงตัดสินใจเผาทำลายกรุงศรีอยุธยาทิ้งแล้วเร่งกวาดต้อนเชลยศึกรวมทั้งทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหมด กลับไปยังกรุงอังวะการกลับมาของกองทัพของเนเมียวสีหบดีนั้นถือว่าทันเวลาในการต่อสู้กับทัพของกองทัพต้าชิงสงครามระหว่างกองทัพต้าชิงกับกองทัพพม่านั้นเป็นไปอย่างดุเดือดและในที่สุดกองทัพพม่าก็สามารถล้อมกองทัพต้าชิงเอาไว้ได้แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเมื่ออะแซวุนกี้ได้ตัดสินใจยุติสงครามที่เปล่าประโยชน์ในครั้งนี้ลง ด้วยการบีบให้กองทัพต้าชิงซึ่งติดอยู่ในวงล้อมตัดสินใจเจรจา และแล้วสงครามครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงด้วยการเจรจาและบรรลุสนธิสัญญาก้องโตนโดยที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างชัยชนะในสงครามครั้งนี้และในการสงครามครั้งนี้ทำให้พระเกียรติยศของพระเจ้ามังระเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดหลังจากก่อนหน้านี้กองทัพของพระองค์ก็สามารถพิชิตอยุธยาได้ในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ในสงครามจีน-พม่านี้นับว่าเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของราชวงศ์ชิงและถือเป็นรอยด่างเล็กๆของจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของโลก จักรพรรดิเฉียนหลงต้องสูญเสียทหารแปดกองธงซึ่งได้ชื่อว่าเป็นกองทัพที่ดีที่สุดของราชวงศ์ชิงเกือบหนึ่งแสนนายส่วนฝ่ายพระเจ้ามังระต้องสูญเสียกำลังพลหลักไปเกือบ สองหมื่น นายตลอดการศึกทั้งสี่ครั้ง ถึงแม้จะน้อยกว่าฝั่งต้าชิงมากแต่เมื่อเทียบกับอัตราส่วนของจำนวนประชากรแล้วก็นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เรื่องราวการทำสงครามระหว่างอยุธยากับพม่าและพม่ากับจีนนั้นให้บทเรียนกับคนไทยได้เป็นอย่างดีว่าการศึกสงครามนั้นประมาทกันไม่ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ